ธุรกิจที่แอมทำอยู่เนี่ยกำลังจะตายค่ะ AI มาปุ๊บนะหัวแอมเสียวสันหลังวาบทุกวัน มันเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานไปเยอะมากๆค่ะ คอมเมนต์งานเองได้ แก้นี้เองได้ ลงมือทำเองได้ทำอะไรหลายอย่างหลายประการที่จริงๆไม่ต้องมีแอมก็ได้ลูกค้าทำเองได้เลย Only Paranoid will survive นะฮะคือคนที่นอยที่สุดอ่ะจะเป็นคนที่รอดอ่ะคนนอยที่สุดจะเป็นคนที่รอดเท่านั้นของที่ AI อาจจะแทนไม่ได้ในสัก 3 ปีนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT Gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะมาด้วยเรื่องที่แบบซีเรียสขึ้นมานิดนึงนะตลกปกฮาแต่แฝงไปด้วยความซีเรียสนะคะ เป็นคลิปที่แอมจะพูดถึงธุรกิจหลักของแอมนะคะ ที่เป็นบริษัทการตลาดนะเป็น digital agency นะฮะแต่ไม่ได้พูดเรื่องของความสุขสว่างอลังการกระจ่างใสนะฮะแต่แอมมีความเชื่อลึกๆนะฮะส่วนตัวว่าธุรกิจที่แอมทำอยู่เนี่ยกำลังจะตายค่ะ แล้วก็กำลังจะตายในเวลาอันสั้นด้วยค่ะ ภายในสัก 2-3 ปีเนี่ยแอมก็เชื่อว่าธุรกิจที่แอมทำอยู่เนี่ยอาจจะถึงช่วงขาลงมากๆ จนแบบอาจจะต้องปิดบริษัทหรือเปลี่ยนแปลงแนวทางไปเลยนะคะ ในคลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้แบบละเอียดละเอียดเลยนะ การเป็น digital agency การเป็นบริษัทการตลาด การเป็นบริษัทที่ทำชิ้นงานทำ artwork ออกแบบแคมเปญการตลาดดีๆ ให้คุณอย่างเงี้ยทำไมแอมถึงมีความคิดว่าเฮ้ยมันกำลังจะแย่มันกำลังจะตายนะคะ ฟังคลิปนี้เนี่ยเข้าใจละเอียดยิบเลย ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะ ช่วย like share save comment subscribe กันไว้ก่อนนะคะ ดิฉันอยากได้ 100,000 sub มาก เพราะว่าจะเอาโล่นะคะ ได้โล่เสร็จจะเอาโล่ไปโต้คลื่นก็คืออยากได้โล่ไปโต้คลื่นเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยดิฉันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ กด sub แล้วไปฟังกันเลยค่ะทำไมสิ่งที่แอมทำอยู่จะไม่รอดนะใน 3 ปีฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะอยากจะนิยามให้ฟังก่อนว่า what digital agency ธุรกิจ Agency เนี่ยคืออะไรอ่ะทุกคนฟังให้ดีนะ ธุรกิจ Agency Digital Agency เนี่ยคือเรามีหน้าที่ทำงานให้กับลูกค้าสมมติที่เป็นแบรนด์เป็น corporate brand นะฮะอย่างลูกค้าของแอมเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วเวลาแอมไปทำงานสัมมนาต่างๆนา SCB CPALL AIS อะไรเงี้ยเป็นคู่ค้าหลักของที่บริษัทแอมนะคะแอมยกตัวอย่างว่าเวลาแอมทำงานกับ CPALL นะ CPALL อยากจะจัดงานเหมือนกับอัปเดตเทรนด์การตลาดขึ้นมา CPALL ก็จะโทรหาแอมฮัลโหลคุณแอมค่ะอยากจะจัดงานอัปเดตการตลาดเนี่ยค่ะ คุณแอมช่วยเสนอเข้ามาหน่อย พูดง่ายๆก็คือแบรนด์ corporate ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรพวกนี้เองเขาจะมีคอนเซปต์ค่ะ เช่นคอนเซปต์ของเขาคือ คุณแอมผมเนี่ยอยากให้ influ เนี่ยมารวมกันอยู่ในงานผมเนี่ยสัก 200 คน คุณแอมไปหามาซิจะทำยังไง ถึงจะได้งบประมาณ xx บาทเนี่ยมันจะเป็น feel แบบนี้ หน้าที่แอมคือคิด ออกแบบ แล้วก็สร้างสรรค์แคมเปญนี้ไปเสนอลูกค้า คุณลูกค้าขอแคมเปญมาแล้วค่ะอ่ะคุณลูกค้าช่วยเอาไปทำดูซิว่าแบบโอเคไหมอะไรเงี้ย แล้วก็แอมก็จะเป็นคนทำแต่ละจัดงานเซ็ตของหา speaker เปิดรับสมัครแอมก็จะมีหลายอย่างมากที่เป็นขั้นตอนที่จะทำให้สามารถที่จะเกิดงานตัวนี้สำเร็จขึ้นมาได้ใช่ไหมคะเนี่ยคือธุรกิจ Agency ซึ่งมันมีหลายอย่างมาก เช่น Agency การตลาดอาจจะเน้นทำการตลาดอย่างเงี้ย Agency ยิง ad อาจจะเน้นยิง ad Agency หา influ ก็อาจจะเป็น Agency influ เป็น creative agency คือเน้นทำงานครีเอทีฟอย่างเดียว ของแอมเนี่ยเป็น full service digital agency full service marketing agency ก็คือทำหมดหา influ ก็หาได้ทำคอนเทนต์ก็ทำได้ ออกแบบชิ้นงานคิดแคมเปญการตลาดแก้ไขปัญหาของลูกค้าทำ training เขียนเว็บไซต์เขียนแอปคือแอมเป็น full service เนี่ยแอมก็จะทำหมดตรงนี้นะคะ แต่แอมมันมีความเชื่อแบบนี้ Agency ที่มีความเป็นเป็ดแบบทำได้หมดนะแอมเริ่มเห็นเลยว่าเขาไปต่อลำบาก มันเหมือนกับว่าตอนนี้คนน่ะอยากจะได้ผู้เชี่ยวชาญแยกสาขาไปนะคะ แต่แอม disclaim ก่อนนะแอมบอกเลยนะอาจจะมาดราม่านะแอมบอกว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนและทุกที่นะแต่นี่คือสิ่งที่แอมเห็นเองกับตัวแอมเอาประสบการณ์แอมเห็นเองกับตัวเลยแอมแบบคือแอมเป็นคนนอยกับอะไรพวกนี้ตลอดพอแอมนอยแอมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง กูจะรอดปะวะเนี่ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องที่แอมนอยมาแชร์ให้ฟังนะฮะคนเนี่ยเริ่มไปจ้างแบบ Agency ที่ไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ Agency เนี่ยเก่งมากเลยอะเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ก็ไปจ้างเจ้านั้นเฮ้ยเจ้านี้เก่งมากเลยเรื่องของการทำครีเอทีฟก็ไปจ้างเจ้านี้เฮ้ยเจ้านี้เก่ง TikTok มากเลยก็ไปจ้างเจ้านี้แต่แอมมาเริ่มเห็นคนที่จะไปจ้างแบบบริษัทใหญ่ๆเจ้าจะทำทั้งหมดอะเริ่มน้อยลงน้อยลงนะฮะเริ่มน้อยน้อยลงอย่างมีนัยยะเลยแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยลูกค้าแบบสมัยก่อนลูกค้าจะกำเงินเช่นแบบปีนี้มี10ล้านปีนี้มี50ล้านตุ้มไปคิดแคมเปญมาแต่ตอนนี้แอมเริ่มเห็นว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วว่ะเขาเริ่มไปจ้างอันนี้ด้วยอันนู้นด้วยแบบมันเริ่มเป็นชิ้นเล็กๆของเค้กเนี่ยมากขึ้นแอมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วแล้ว Agency อย่างฉันเนี่ยที่ทำแบบเป็ดมากเลยทำ full service ทำทุกอย่างเนี่ยอันนี้ตายห่าแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยก็เริ่มมีแนวความคิดแบบเนี้ยขึ้นมานะคะแล้วอะไรบ้างนะฮะที่แบบเป็นปัจจัยที่มันทำให้แบบกำลังจะตายนะเรื่องใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเลยคือ AI ค่ะ อีนาง AI เนี่ยอีนางตัวดีเลยค่ะ AI มาปุ๊บนะหัวแอมเสียวสันหลังวาบทุกวันเสียวสันหลังขนาดไหนเสียวสันหลังขนาดที่ว่าให้คุณนึกภาพตามนะ อย่างตอนเนี้ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเมื่อ1ปีที่แล้วนะฮะ1ปีที่แล้วอะ AI เริ่มบูมคนเริ่มเปิดสอน AI กันเต็มไปหมดณตอนนั้นนะฮะ เวลาเราจะป้อนคำสั่งให้มันคิดคอนเทนต์ให้อะมันต้องมี prompt จำ prompt ไหม prompt เป็นชุดคำสั่งก็ต้องนั่งกรอก prompt เหนื่อยพูดง่ายเหนื่อยยาก เป็นภาษาอังกฤษด้วยคนไทยเก่งอังกฤษไหมล่ะคุณแม่ อันดับหลังตารางหลังท้ายตารางของโลกเรื่องการเก่งภาษาอังกฤษ AI ก็เลยยังไม่บูมอยู่ดีๆผ่านไปสัก3เดือน AI บอกว่าฮัลโหลวันนี้ฉันเก่งภาษาไทยแล้วนะคะทุกคนแอมเข้าไปดูเอ้าอีดอกเก่งขึ้นจริงผ่านไป6เดือนเฮ้ยมึงแต่งเพลงได้แล้วแต่งกลอนได้แล้วเฮ้ยเร็วมากผ่านไปอีกประมาณ8เดือนโอ้โหสามารถมีมุกตลกได้แล้วพูดคุยโต้ตอบกันเปิดเป็นเสียงแล้วคุยกันได้1ปีที่แล้วทุกคนลองหลับตานึกภาพตามแอม1ปีที่แล้วของความฉลาดของ AI กับตอนเนี้ยของความฉลาดของ AI นะมันต่างกันฟ้าเหวแค่ไหนแอมบอกเลยว่ามันต่างกันจนแอมตกใจมากและแอมก็ตื่นกลัวเลย แอมรู้เลยว่า วันนี้วันที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ย AI ตัวใหม่ของ Google เปิดตัวออกมาถ่ายหนังได้ตัดหนังได้ฉลาดมากเขียนได้ยิ่งกว่าบทความอีกมันไปถึงไหนถึงหนึ่งไปแล้วอะแอมก็เลยเห็นเลยว่างานของ Agency หลายอย่างเป็นงานที่โดน AI แย่งได้แบบง่ายๆเลยค่ะเช่นงานคิดคอนเทนต์ routine ง่ายๆเวลาแบบคุณเป็นเพจใหญ่ๆใช่ไหมคุณเป็นเพจอะไรก็ได้สักเพจหนึ่งคุณก็ต้องมีคอนเทนต์ลงทุกวันไอคอนเทนต์ลงทุกวันนั้นนะมันไม่จำเป็นต้องใช้คนครีเอทีฟมากมาทำก็ได้เว้ยมันเป็นคอนเทนต์เขาเรียก daily content นะคุณเอา AI กด3ทีปึ้ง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 ปึ๊บเฮ้ยได้แล้วแต่วันนี้มันยังไม่ฉลาดมากวันนี้มันฉลาดกลางๆมันเขียนแคปชั่นได้แล้วแต่รูปยังไม่สมจริงใช่ไหมคะนางแบบนายแบบคุณเห็นคุณเอ้ยเนี่ยอันนี้ AI แต่คุณดูสิว่ามันโตเร็วมาก1ปีที่แล้วมันยังไม่เก่งภาษาไทยเลยตอนนี้มันเก่งภาษาไทยแล้วว่านั่นแปลว่าอีก1ปีจากนี้ อีก 2 ปีจากนี้ อีก 3 ปีจากนี้ แอมให้เลยว่าอีก 3 ปีจากนี้แอมคือชิบหายละ แอมจะเจอเวอร์ชันที่แบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยสรุปเนี่ยรูป AI สร้างหรือว่าน้องกูสร้างไว้เนี่ย แล้วน้องทำงานได้น้อยกว่า AI ทำงานได้เก่งกว่า แล้วจ้าง AI มาออกแบบรูปนะคะ AI คิดเงิน 2,300 บาทต่อเดือน คุณ gen มาเลย 5,000 รูปหมื่นรูป แล้วเร็วมากกดปาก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  สุดยอด ไม่ชอบก็สอนมันบอกมาเอ้ยนี้ยังไม่ใช่แก้ไขได้ ตอนนี้ยังไม่ฉลาดมาก แต่แอมเอาตัวเองไปอยู่ในอนาคตแล้ว แอมเห็นเรียบร้อยแล้วว่ากูชิบหายแน่ชิบหายแน่ๆนะฮะ เพราะงานแอมนะพอร์ตของแอมเนี่ยประมาณ 50%ก็คือทำคอนเทนต์ ทำ ad ทำแคปชั่น คิด storyboard ลูกค้าหา influ อย่างเงี้ยในอนาคตคุณเจอ AI ที่หา influ เก่งเลย AI กดปุ่มเดียวปุ๊บไปหา influ ที่เคยรีวิวช็อกโกแลตมาซิแล้วก็เอามาเสนอปุ๊บกดปั๊บมันไปแป๊บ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 หามาเสนอเลย จากการกดปุ่มปุ่มเดียวเสร็จใน 3 นาทีไม่เกินวิดีโอมาปุ๊บกดปากตัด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 มาได้ละอินโฟกราฟิกกดปากตัดตัดตัดได้ละคืองานหลายตัวแอมโอ้โหมันกูจะโดน AI disrupt ทั้งนั้นเลย ทีมแอมมี ad optimization มีน้องที่เขายิง ad ใช่ไหมครับตอนเนี้ยทั้ง TikTok กับ Facebook อะมีการยิง ad เวอร์ชันที่กดปาก AI มายิงให้เลย คุณรู้ใช่ปะ AI มันจะเข้ามาจับแล้วก็ยิง ad ให้คุณเองเลยอะเอ้าตายห่าแล้ว AI จะมายิง ad แทนกูอีกแล้ว เนี่ยมันมีหลายอย่างแล้วประจำแอมบอกโอ้ตายแล้วพูดคำว่าชิบหายได้หลายรอบแล้วก็ชิบหายแล้ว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 จริงๆ ใครที่คิดเหมือนแอมนะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวว่าคิดเหมือนแอมไหมว่ามันอาจจะยากขึ้น ทีนี้ลูกค้าแอมเป็น big corporate brand ใช่ไหมเขาก็มีเงินเยอะเขาก็ยังคงต้องเอาเงินตอนนั้นมาจ้างเพื่อให้มันได้งานที่ดีที่สุด แต่คุณเชื่อปะแอมเริ่มเจอ corporate ที่แบบเอาพูดตรงๆนะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีเว้ยเขาก็ลดงบประมาณพอเขาลดงบประมาณอ่ะเขาลดความคาดหวังลงมาด้วยเขารู้สึกว่าในเมื่องบหายไป 30%อ่ะคุณแอมไม่ต้องทำเวอร์ก็ได้เอาให้เราพอได้ใช้อ่ะเอาตายหานี่แหละ AI เข้ามาเสียบเลย แล้วเริ่มมี Agency บาง Agency นะครับที่เขาเชี่ยวชาญแล้วเน้นย้ำเรื่อง AI อย่างเดียวโดยเฉพาะเลยกูเอา AI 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 ทำคอนเทนต์ AI ทำงาน AI ทำคอนเทนต์ AI ทำงานมุ่งไปแบบนี้ไปเลยอะคุณแม่ oh my gosh ไหมมัน oh my gosh เลยเนี่ยแอมก็เลยคิดว่าแอมยากแหละกับการที่จะรอดนะฮะกับสงครามที่ AI เข้ามาค่ะ ประเด็นข้อต่อมานะฮะก็คือเรื่องของพวก automation ต่างๆ คือมีเครื่องมือแล้วกันที่ไม่ใช่ AI เป็นเครื่องมือที่ทำพวก automation ได้ เครื่องมือเช่นอะไร กดปุ่มเดียวปุ๊บมันไปโพสต์คอนเทนต์ให้เรา 5 แพลตฟอร์มทันที เคยเจอปะมีเครื่องมือแบบแชทบอทเข้ามาก็ไม่ต้องจ้างน้องแอดมินแอมละอีแชทบอทก็เริ่มเก่งแล้ว แต่วันนี้ยังไม่เก่งมาก แต่ อีกปีหนึ่งมึงเก่งมากแน่นอนแชทบอทเริ่มมา อะไรต่างๆนานาเราเริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องมือและ AI เครื่องมือ AI เครื่องมือ AI เครื่องมือ AI สมัยก่อนก็เฮ้ยทำรูป Photoshop ตอนนี้ Canva เก่งมาก อัจฉริยะสุดๆ สมัยก่อนจะต้องใช้โปรแกรมตัดต่อ โอ้โห แพงๆ มาก โอ้โห CapCut เก่งสุดๆ มันเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานไปเยอะมากๆค่ะ แล้ว คือ AI มันมาแล้วใช่ปะมันดันมาพร้อมกับเครื่องมืออีกเว้ย มันดันมาพร้อมกับเนี่ย service ต่างๆนานา แล้วยังไม่พอเครื่องมืออีก เครื่องมือหมายถึง machine ก็คือคอมก็เสือกเร็วอีก มือถือก็เสือกเร็วอีก ถ้าเป็นมือถือสมัยก่อนแล้วกับต้องมา run AI แบบนี้ก็ run ไม่ได้ ช้ากระตุกตอนนี้โอ้โห iPhone 18 iPhone 19 Pro Max iPhone 20 Pro Max โหไม่ต้องพูดถึง เธอเห็นไหมว่าถนนทุกสายอะมันมุ่งหน้าไปสู่การที่แบบ แอมไม่รอดแน่แอมมาเคยเป็นธุรกิจขาขึ้นมาโดยตลอด ตั้งแต่วันแรกที่แอมเปิดบริษัทมาก็เป็นธุรกิจขาขึ้นละ เป็นธุรกิจแบบเว็บไซต์ก็ต้องทำโอ้คนต้องทำดิจิตอลคนมาทำออนไลน์ก็ขึ้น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 มา ช่วงโควิด คนไปทำอีเวนต์ก็เอาเงินมาลงแอมมาก็ขึ้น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 มา คือแอมอยู่ในธุรกิจที่ขาขึ้นอะมาโดยตลอดเลยอะฮะจนวินาทีนี้แหละแอมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าชี้หายเลี้ยวนะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เป็นขาลงได้นะอาจจะประมาณสัก 2 ปีจากนี้แอมก็คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นภาพได้เลยค่ะประเด็นต่อมานะฮะก็คือลูกค้าเก่งขึ้นฉลาดขึ้นค่ะลูกค้าก็หมายถึงเนี่ยลูกค้าที่ทำงานอยู่ในแบรนด์น่ะสมัยก่อนเราต้องยอมรับเลยค่ะว่าลูกค้าไม่ค่อยเก่งเรียกได้ว่าข้อมูลความรู้ยังไปไม่ถึงละกันแต่ตอนนี้มันเหมือนกับลูกค้าที่แอมเจอก็คือเรียนจบสาขาการตลาดที่เน้นเรื่องออนไลน์มาโดยตรงแต่ลูกค้าที่ทำงานกับแอมเมื่อ12 ปีที่แล้วเป็นลูกค้าที่เรียนการตลาดยุคเก่ามาเขาไม่ค่อยเข้าใจอะไรยังไม่เก่งมากแอมต้องสอนแล้วก็แนะนำเยอะแต่ตอนนี้ลูกค้าฉันก็คืออัจฉริยะท่านหนึ่ง เก่งเกิน เก่งมากเก่งถึงขนาดที่ว่าคอมเมนต์งานเองได้ แก้นี้เองได้ลงมือทำเองได้ทำอะไรหลายอย่างหลายประการที่จริงๆไม่ต้องมีแอมก็ได้ลูกค้าทำเองได้เลยแล้วแอมเจอเลยค่ะว่าลูกค้าแอมเก่งขึ้นน่ะเยอะมากและลูกค้าแอมเด็กลงค่ะ สมัยก่อนแอมเจอ Head of Marketing ต้องอายุ 45 50 ใช่ไหมตอนนี้ค่ะ Head of Digital Marketing Segment นั้นนะ32 30คุณแม่คือเด็กมากคือเด็กบอกโอ้ my gosh ทำไมถึงแบบเด็กขนาดนี้อย่างเงี้ยแอมเจอเลยว่าลูกค้าแอมเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็เด็กลงมาพอเจอเก่งขึ้นเด็กลงมาเสร็จปุ๊บนะคะให้รู้ไว้เลยค่ะว่าเด็ก gen ใหม่อ่ะเขาก็จะเข้ามาสู้กับแอมอีกมันกลายเป็นว่าตอนนี้แอมต้องสู้กับเด็ก gen ใหม่แอมต้องสู้กับ Agency เจ้าใหม่ที่เกิดขึ้นโดยเด็กอายุ 24 25 เปิดขึ้นมาเหมือนตัวแอมเองอ่ะเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนแอมเปิด Agency มาซึ่งตอนนั้นพอแอมเปิดมาเสร็จปุ๊บก็แอมก็ปังได้เพราะว่าแอมเป็นเด็กรุ่นใหม่แอมเข้าใจอะไรใหม่ๆตอนนี้กลายเป็นว่าแอมเริ่มแก่แล้วว่าทุกคนแอมอายุ32แต่แอมเริ่มแก่แล้วว่ามันกลายเป็นว่าชิบหายแล้วอีเด็กที่มันเป็น gen ใหม่เนี่ยมันจะมาเปิด Agency แล้วมันก็อาจจะมาเปิดบริษัทที่แบบโหโคตรจะเข้าใจแล้วก็ชนะได้เลยแอมเจอบริษัทออกแบบโลโก้นะฮะ คิดค่าทำโลโก้650 บาทคุณอาจจะโอ้โห650 บาทแบบไม่ควรทำนั่นนี่แต่พอ AI มันเก่งอ่ะคนนี้เขาก็เอา AI มาแล้วก็ gen มาเสร็จ gen เสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกหนึ่งแบบจาก AI อ่ะแล้วเขาก็ไปแก้นิดเดียวเขาก็ส่งงานให้คือแอมไม่ได้บอกนะว่ามันดีไม่ดีมันก็คงไม่ได้โลโก้ที่แบบ number one number ใจใช่ไหมแต่มันก็ได้ของใช้งานได้อะเธอในขณะที่ฉันออกแบบโลโก้ทำแบรนด์โน้นแบรนด์นี้มาเสร็จต้องมี100,000อย่างเงี้ยแต่มันมีคนทำ650 1,200ทำได้แล้วอะ landscape เริ่มเปลี่ยนแปลงไปคนเริ่มคิดหาที่มันถูกลงด้วยสภาพเศรษฐกิจขึ้นมันเหมือนสภาพเศรษฐกิจก็แย่คนเก่งไอทีมากขึ้นคนเสพสื่อแตกต่างออกไปงบประมาณที่ใช้ก็มีน้อยลงลูกค้าเก่งขึ้นเริ่มทำงานเองได้ AI อัจฉริยะมีเครื่องมือมากขึ้นถนนทุกทางมันนำไปสู่การที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ Digital Agency แพงๆไม่จำเป็นต้องใช้ Agency การตลาดแพงๆแล้วเราสามารถมี in-house เก่งๆสามารถใช้ที่ปรึกษามาทำตรงนี้เราก็รอดได้แอมมันรู้เลยว่าจริงๆนะแอมเชื่อมากๆเลยว่าแอมโดน disrupt แน่ๆแอมเชื่อเลยและแอมไม่ได้เชื่อภายใต้ไม่มีหลักฐานอ้างอิงนะหนังสือหลายเล่มก็มุ่งมาทางนี้นะฮะ คนที่อยู่ฝั่งอเมริกาที่เขาคุยเรื่องของ AI เรื่องนี้เขาก็คุยเลยว่ามันเป็น feel แบบนี้ มันหลั่งไหลมาที่ด้านนี้หมด แล้วพอมันหลั่งไหลมาด้านนี้นะแอมรู้เลย รู้เลยรู้สุดๆว่ามันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เราจะเป็นขาขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นสุดท้ายก็คือผู้บริโภคนะคะลูกค้าของเราจริงๆเนี่ยลูกค้าของลูกค้าเราอะเขาเสพอะไรที่มันง่ายขึ้น ไม่ต้องทำสวยเวอร์วุ่นวายเธอไปสังเกตดูสิรูปที่เธอจะ engage ทุกวันนี้นะจะไม่ใช่รูปกราฟิกที่แบบเวอร์วังอลังการแบบเข้าถึงยากแต่มันจะเป็นอะไรที่แบบเข้าถึงง่าย สวยแต่เข้าถึงง่าย ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้วายป่วงมาก เธอไปสังเกตดูเลยเธอจะเจอลักษณะของแบบartwork ชิ้นงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้ พอมันลักษณะเป็นแบบนี้ปุ๊บนะเธอจะเห็นเลยว่าตายละและไอสิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอวิ่งอยู่ตรงไหน เธอวิ่งอยู่ในวิลิศมาหราแบบเวอร์มากคือ artwork สวยเกินไปไม่เข้าถึงในขณะที่ปัจจุบันเนี้ย SME ทำ artwork ไม่ต้องสวยมากแต่ทำ artwork เข้าถึงทำแคมเปญการตลาดที่เข้าถึงไม่ใช่แคมเปญการตลาดที่แบบอยู่ห่างไกลจากผู้บริโภคอย่างเงี้ยผู้บริโภคเสพอะไรที่มันง่ายขึ้นเสพอะไรที่มันไม่ยากเมื่อเสพอะไรง่ายขึ้นไม่ยากปุ๊บก็ไม่จำเป็นต้องใช้มืออาชีพมาทำแบบเวอร์มากมายเงี้ยแต่แอมบอกแบบนี้นะ disclaim ก่อนเลยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเกิดก็ได้นะฮะจะตื่นตระหนกตามแอมก็ได้หรือไม่ตื่นตระหนกตามแอมก็ได้ แต่ว่า only paranoid will survive นะฮะคือคนที่นอยที่สุดอ่ะจะเป็นคนที่รอดอ่ะคนนอยที่สุดจะเป็นคนที่รอดเท่านั้น ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่นอยแล้วคุณรีบแก้ไข resilient คุณดี คุณปรับตัวได้คุณเข้าคุณเป็นเหมือนน้ำที่อยู่กับแก้วใบไหนก็ได้ภาชนะใบไหนก็ได้คุณก็ปรับตัวได้แอมก็ปรับตัวอย่างหนักเนี่ยแอมรับบททำสื่อเองแอมทำคอนเทนต์เพื่อให้แอมได้เจอกับลูกค้าของแอมเองโดยตรงแอมทำเรื่องของการตลาดในรูปแบบใหม่แอมเปลี่ยนตัวเองมาทำเรื่อง consult มาทำเรื่องของการรับบทที่ปรึกษามาทำเรื่องของ strategy ซึ่งแอมก็มองเลยว่า strategy consult branding เนี่ยเป็นของที่ AI อาจจะแทนไม่ได้ในสัก 3 ปีนี้ แต่สัก 5 ปีถึง 7 ปีจากนี้แอมก็คิดว่าเอออีกสัก 7 ปีมันอาจจะแทนได้แต่ภายใน 3 ปีเนี่ยแอมเชื่อมากๆว่าไม่สามารถจะแทนได้ AI จะไม่สามารถมาแทนกลยุทธ์ที่เป็นกลยุทธ์ที่แบบถูกคิดด้วยคนได้ เพราะว่าบางกลยุทธ์มันต้องมีความรู้สึกความเข้าใจผู้บริโภคที่มันต้องมีอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วย AI อาจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อีกยาวขึ้น เหมือนเรื่อง branding เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องเข้าใจมากขึ้น งานที่ปรึกษางานของธุรกิจเงี้ยแอมก็เลย aim งานมาฝั่งนี้มากขึ้น ส่วนงานทำครีเอทีฟทำชิ้นงานทำ artwork นะแอมรู้เลยว่าเดี๋ยวเตรียมจะ say goodbye เลยเนี่ยคือสิ่งที่เจอนะคะและแอมเองก็ปรับตัวเหมือนกันแอมอยากจะทำคลิปนี้มาเพื่อเป็นกำลังใจกับทุกคนนะว่าคือคุณอาจจะคิดโอ้ชีวิตคุณแอมดีจังนั่นนู่นนี่นะตัวแอมเองก็มีปัญหาเหมือนกันแอมก็ต้องต่อสู้กับสภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างมันก็กำลัง fighting ไม่แพ้กันนะฮะและแอมก็รู้ตัวดีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และแอมก็เตรียมตัวรอตั้งแต่วันนี้แล้ววันนี้แอมเตรียมตัวรอแล้วแอมทำหลายสิ่งหลายอย่างรอเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ว่าอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นแอมก็จะได้กูคิดไว้รอแล้ว มันไม่ได้เหมือนกับเจอปุ๊บฟ้าผ่ากลางอกปึ้งแล้วก็ไม่ทันแอมเจอแล้วแอมปรับตัวแล้วแอมเอาตัวเองไปรอเรียบร้อยแล้ว คุณเองก็ควรต้อง คิดให้มากนอยให้มาก คิดให้เยอะ สังเกตให้มากนะคะตั้งคำถามกับตัวเองให้เยอะ แล้วก็ถามซิว่าธุรกิจของคุณจะอยู่ไปอีกยาวนานแค่ไหน ร้านกาแฟที่คุณทำร้านหมูกระทะที่คุณเปิด ครีมที่คุณขาย มันจะอยู่ไปอีกยาวนานแค่ไหน ลองตั้งคำถามพวกนี้ดูนะคะ เป็นไงคะ เห็นไหมนานๆทีจะมีคลิปเครียดๆนะ ซึ่งแอมเชื่อว่าหลายคนก็จะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบพลีชีพเล่าให้ฟังเลยนะฮะ คนเป็น Agency ถ้าฟังอยู่เห็นด้วยคอมเมนต์หน่อย คนเป็นเจ้าของบริษัทอื่นๆ ถ้าฟังอยู่ไม่เห็นด้วยคอมเมนต์หน่อย อยากฟังแนวคิดของ ทุกๆคนนะคะแล้วคอมเมนต์ก็แบบปัญญาชนค่ะเม้นต์มาเลยนะคะแอมตอบแล้วก็อ่านเองทุกเม้นต์เลยนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้แอมทำคลิปเล่าเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้นะคะเพื่อที่ว่าถ้าวันนี้ดิฉันมี 100,000 sub ใช่ไหมคะอย่างน้อยที่สุดดิฉันก็หาเงินได้เดือนละ 5,000 8,000 นะคะจากส่วนแบ่งที่ YouTube มีให้ดิฉันก็จะได้ไม่อดตายนะในตอนที่ 3 ปีจากนี้ที่ AI มาแย่งงานดิฉันเรียบร้อยนะคะคุณมันน่ากลัวจริงๆถ้าคุณเห็นสิ่งที่แอมเห็นคุณมีเลนส์สายตาเดียวกันกับแอมคุณจะรู้เลยว่าเรานับถอยหลังทุกวันค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาฟังคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะถ้าชื่นชอบก็กดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe ทุกอย่างไว้นะคะสงสัยอะไรคอมเมนต์มาค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปในคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ